เออ
แกก็ไม่กลัวมันเลยอะเอาเหรอฉันไม่กลัวเหรอ
ยี่สิบสามสิบ อายุของเขาสามสิบถึงสี่
น้องอันคล้องไหม
แกเอาไหม
สิบปีนั่นแหละ อืมคนสวยมากเลยลูกเอาลอง
อืม
ของด้วยกันไหม
จับดูก่อนครับลองจับดูก่อน
มันจะพออาร์ตไอ้
คล้องกับน้าอ้อมไหม
ของกับน้าอ้อมไหม
กระเป๋าอันนั้นผมอยู่ไหนแล้ว
เอาไหมลูก
เงินสำรองอยู่ไหนแล้ว
คล้องกับน้าอ้อมไหม
เออ มันนิ่มนะไงเออ
เอาไหมเอาไหม
มันนิ่ม เออเออประมาณสี่ถึงห้าวัน
หนูเสียว
แต่ถ้ากินคนนี้นี่อยู่ได้เป็นเดือนเลยใช่ไหม
เออคนนี้ได้เป็นครึ่งเดือน
หนูไม่เอานะหนูไม่เอานะ
เออ คนสวยนี่ได้เป็นครึ่งเดือนเลย
หนูไม่เอานะอยากกินหนูนะ
หนูไม่เอานะไปเลยอ่ะ
หนูไม่เอาคล้องเหรอลูก
ไม่ให้กินหรอกตาพูดเล่นเฉยๆ
แกไม่เอาเหรอ
ไม่
เขาไม่กินหรอกคนที่สวยอย่างนี้น่ะ
จะไม่กลัวเหรอ
อืม
ฮะ
ไม่เขาเราเรารู้ว่ามันไม่มีพิษไง
อันนี้หนูจับครั้งแรกเลยดิ
ไม่ใช่อยู่ไม่มีพิษอะนะ
ป้าอันนี้หนูจับครั้งแรกเลยนี่
ไม่มีพิษ
เนี่ยดูอย่างเงี้ย
หนู
เออ
ไม่
จับครั้งแรก
กล้าจับ
เออไม่เป็นไร
เห็นไหมเดี๋ยวมารอบหน้าแกก็แขวนได้แล้วนี่เขาเป็นแผล
ใช่
เออ
ตอนที่พี่อ้อมถ่ายหนูไม่
เหรอ
เขาจะลอกคราบหรือเปล่า
จับเลย
อ่าเขาจะลอกคราบไง
จะลอกคราบ
อ๋อ
เออตอนนี้เขากำลังเข้าคราบอยู่สังเกตดูที่ตาครับตาจะเป็นฝ้าๆเนี่ย
ยังไงอ่ะ
เออเวลางูมันเข้าคาบตาก็จะเป็นฝ้า
จับหัวเขาได้ไหมอะคะ
เขาก็จะเริ่มได้ลูกได้
หนูขอไม่จับ
เออเออ ไม่จับไม่เป็นไรครับ อืมอ่าไม่